Technology ที่มันจะมานะครับในอีก ห้า ปีนะครับ ปีนี้คือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มันจะมีอะไรบ้าง อันนี้มันเป็น knowledge อันหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกว่า เอ๊ะทำไมเราต้องพูดถึงทั้งหมดนะครับ อันแรกเลยทุกคนต้องเชื่อแน่ว่าอินเทอร์เน็ตมันต้องมา ก็คือ mobile internet แต่ก่อนคุณใช้คอมพิวเตอร์กันทุกคน วันนี้เนี่ยใครไม่มีมือถือบ้าง แล้วมือถือเนี่ยใครไม่มี ห้าจี และกำลังพูดถึง หกจี ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็หลายๆศัพท์ที่คนพูดถึงคือ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ เนี่ยคนบอกว่าโหยังไกลมากเลย เราคิดว่ามันยังไม่อยู่ในตัวเรานะครับ คุณลองเปิดมือถือของคุณนะครับ แล้วเปิด Siri Siri เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่มันเป็น เอ ไอ ที่มันเรียนรู้ทุกอย่างที่คุณเข้ามานะครับ และอีกอันหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาแน่ๆคือ วี อาร์ กับ เอ อาร์ นะครับ คือแว่นตานะครับ ที่เป็นทั้งแว่นตาที่เป็น เอ อาร์ หรือ วี อาร์ เดี๋ยวเราจะมีลงลึกตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็แต่ก่อนคนจะพูดถึง network ที่เป็น network ใหญ่มากๆนะครับ วันนี้เนี่ยคนบอกจะไปลงทุนทำไม Data Center เสียเวลาไปลงทุนอะไรที่เป็น Cloud ก็ได้นะครับ ซึ่ง Cloud มันก็คือ Technology ที่อยู่บนอากาศก้อนเมฆนะครับ แล้ว Security เนี่ยจะดีกว่าปกติปัจจุบันที่มีอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ Internet of Things อันนี้ผมเชื่อแน่ว่าหลายคนคงใช้แน่นอนนะครับ อย่างเช่นว่าณวันนี้เนี่ยคุณไปตามโรงแรมหรือตามสถานที่ต่างๆ ถ้าเกิดคุณเคยใช้พวก Alexa คุณหรือว่าคุณก็สั่งทางมือถือว่าไอ้ก่อนกลับบ้านนะ ช่วยเปิดแอร์ที่บ้านให้หน่อย อันนี้คือสิ่งที่มันมาแน่ๆนะครับ ถามว่าทำไมต้องพูดถึงเรื่องตรงนี้นะครับ อันนี้ผมให้เห็นภาพรวมก่อนนะครับ คุณจะได้รู้ว่าเวลาคุณจะมาทำธุรกิจเนี่ยอะไรสำคัญนะครับ ต่อมาก็คือ Advanced Robotics นะครับ หุ่นยนต์ ไม่ใช่หุ่นยนต์ธรรมดานะ ปัจจุบันเนี่ยอันนี้จะมา replace คนที่เป็นบุคคลที่ทำงานอยู่นะปัจจุบัน โดยเฉพาะงานที่เป็นงานซ้ำๆ ถ้าเห็นนะครับ สมัยก่อนนะครับ คนที่เสิร์ฟในร้านอาหารส่วนใหญ่ ก็จะเป็นคนที่เดินมาเสิร์ฟถูกไหมครับ ณ วันนี้เคยเห็นไหมครับ ชงกาแฟ ใช้หุ่นยนต์ชงกาแฟ ใช้คนมาเสิร์ฟในร้านพวก เอ็ม เค ต่างๆ อันนี้คือ Advanced ที่มัน Advanced มากขึ้นนะครับ มันคือสิ่งและกระแสที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เถียงไม่ได้นะครับ อีกอันหนึ่งที่มาแน่คือโดรนนะครับ ซึ่งโดรนเนี่ยถามว่ามาแล้วได้ประโยชน์อะไร คนอาจจะนึกไม่ออกนะครับ คือโดรนเนี่ยจะมีประโยชน์ในแง่ของการเกษตรกรรมค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการจะฉีดยาฆ่าแมลง หรือการตรวจสอบพื้นที่ทั้งหลาย เดี๋ยวนี้หนึ่ง control สามารถบังคับโดรนได้มากกว่า สิบ ตัวนะครับ แล้วก็สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้เป็น สิบ สิบ ไร่นะครับ นั่นคือสิ่งที่มา อีกอันหนึ่งคือ Biometric Technology นะครับ Biometric เนี่ยคืออะไร คือเกี่ยวกับเรื่องของ finger scan เนื่องจากว่าหลายหลายคนเนี่ยวันนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในที่เดียวกัน ก็ต้อง identify ให้ให้ได้ว่าคนคนนั้นคือคนคนนี้จริงหรือเปล่า ซึ่งพอมีปัญหาเรื่องโควิดเนี่ย Technology เนี้ยก็เลย บูมขึ้นมา มีคนสนใจมากขึ้นนะครับ อีกอันหนึ่งคือ ทรี ดี Printing นะครับ ทรี ดี Printing เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมกำลังจะบอกว่าคนนึกไม่ออกจริงว่าทำอะไรบ้าง วันนี้นะครับ ทรี ดี Printing ที่เห็นนะครับ ใช้สร้างบ้านนะครับได้เลยนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมไปดูมาก่อนที่โควิดนะครับ ซึ่งตอนนี้โควิดมาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว นะครับ ผมไปดูที่จีน เขาทำ ทรี ดี Printing ปริ้น หัวใจนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นส่วนที่จะไปแก้ไขปัญหาที่แบบว่าแต่ก่อนเนี่ยเรามีอวัยวะบางอวัยวะที่เสื่อม เราก็ใช้ ทรี ดี Printing เนี่ยมาปริ้นตรงนี้ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวที่สำคัญที่สุด ที่ผมอยากเน้น แล้วอยากจะให้ทุกคนตามด้วย เพราะว่าอันนี้ใกล้ที่สุดก็คือข้อที่ สิบ คือ Blockchain นะครับ ทำไม Blockchain มันถึงมาทำไมต้องอะไร อันนี้คือหัวข้อที่ผมกำลังพูดว่าทั้งหมดถ้าคุณเข้าใจ Technology ทั้งหมด เข้าใจภาพรวมธุรกิจทั้งหมด แล้วคุณจะรู้ว่าสุดท้ายเนี่ย Blockchain คือสิ่งที่ SME นะครับ โดยเฉพาะ SME ที่ต้องการจะบุกตลาดโลกเนี่ย จำเป็นต้องมีนะครับ อันนี้ก็เลย ขอย้ำไว้ว่า S I Blockchain เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนคุณควรต้องมีแน่นอน โอเค อันนี้อันนี้ให้เห็นตัวอย่างนะครับว่า เอ ไอ มันมีอะไรบ้าง มันใกล้เคียงกับเรามากแค่ไหนนะครับ อย่าง Google Map มันเป็น จี พี เอส ทุกคนใช้อยู่แล้ว แล้ววันนี้อย่างอย่างผมมาที่นอตกรุงเทพเนี่ยผมก็ใช้ Google Map นะครับ อันนี้ก็ก็มีทั้งบอกถูกบอกผิด มันก็ค่อยๆ ปรับตัวเข้าไป Google Translate นะครับ อันนี้บอกเลยนะครับ วันนี้ Google Translate สามารถ translate delay แค่ หนึ่ง วินาทีคำว่า หนึ่ง วินาทีคืออะไร คือผมพูดภาษาอังกฤษไป คุณรอแค่ หนึ่ง วินาทีเขาสามารถ translate มาเลย แล้วคุณลองคิดดูนะครับ ถ้าอนาคต วันนี้ยัง หนึ่ง วินาที ถ้าอนาคตมันเป็นแบบสามารถ real time เลยเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่ต้องเรียนภาษาแล้วนะครับ มันสามารถใช้ภาษาใด ๆ ก็ได้ทั่วโลกแล้ว communication กันได้ทั้งหมด นะครับ smart home พวก Xiaomi อันนี้มาเยอะมากทำไมต้อง Xiaomi เพราะ Xiaomi อาจจะราคาถูกที่สุดนะครับ อาจจะมีหลายแบรนด์ที่ ที่เกิดขึ้นนะครับ พวก smart speaker นะครับ อันนี้เราคงไม่แตะที่เหลือนะครับ เดี๋ยวไปดู โอเค ตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะเริ่ม Blockchain เนี่ยผมอยากให้ดูภาพนี้ ถ้าคุณเข้าใจภาพนี้ทั้งหมดนะ อนาคต อีก สิบ ปีข้างหน้าหรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย การทำธุรกิจเนี่ยอยู่ที่ภาพนี้ภาพเดียวเลย นะครับ วันนี้เนี่ยถ้าคุณเรียนหรือคุณมาฟังไลฟ์เนี้ย ภาพนี้คือภาพที่ไม่ค่อยมีคนสอนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่คุณต้องเก็บไว้เลยนะครับ คุณไปดูนะครับ ข้างล่างสุดเห็นคำว่า content content คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีต ถ้าถ้าสังเกตนะครับทำไมแต่ก่อนเนี่ยช่อง สาม ช่อง เจ็ด ช่อง เก้า ถึงดังมีไหมครับ มีช่วงหนึ่งเป็นอภิมหาเศรษฐี เพราะอะไรครับ เพราะช่อง สาม ช่อง เจ็ด ช่อง เก้า คือเจ้าของคอนเทนต์ถูกไหมครับ แล้ววันต่อมาเนี่ยมันก็เริ่มจะมีแบบการทำการค้าขายคือ Product and Service ถูกไหมครับ ณ วันนี้คุณลองดูนะครับ Product and Service ที่ขายกันเนี่ยนะครับ มันเริ่มมีหลายคนทำมาเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี ขายน้ำมันบ้าง ขายไข่บ้าง รวยกันหมด เห็นไหมครับ พวกกลุ่มต่างๆที่ขึ้นมา ซึ่ง สอง อันนี้นะครับ มันถูก disrupt โดย step ที่ สาม วันนี้เนี่ยทั่วโลกนะครับ ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยเราอยู่แค่ step ที่ สอง นะครับ เราเป็นแค่คนที่ผลิตสินค้า เรายังไม่ค่อยมีแพลตฟอร์มของเราเอง แต่จะมีบางเจ้าที่เริ่มมีแพลตฟอร์มนะครับ แพลตฟอร์มคืออะไร อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะครับ อันนี้คือ stage ปัจจุบันที่คนทำธุรกิจอยู่กันทั้งหมดนะครับ ผมยกตัวอย่างแพลตฟอร์มที่เห็นได้ชัด อย่างรู้จัก WeChat ไหมครับ WeChat Line รู้จักไหมครับ รู้จักแอปของแบงค์ทั้งหลายไหมครับ แอปทั้งหลายเนี่ยที่บอกทั้งหมดเนี่ยนะครับ สังเกตไหมแต่ก่อนแบงค์ทำอะไรครับ ฝากถอนเงิน วันนี้คุณเปิดแอปแบงค์ทำไงครับ มีลงทุนได้ด้วย มีจองตั๋วหนังได้ด้วย อันนี้เขาเรียกแพลตฟอร์มนะครับ แต่แพลตฟอร์มเนี่ยมันมีปัญหานะครับ คือการจะเติบโตของแพลตฟอร์มได้เนี่ยนะครับ มันก็จะต้องใช้การลงทุนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถามว่าการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็สังเกตนะครับ อย่างพวกบริษัท WeChat เอง อย่าง Tencent เองนะครับ บริษัทอย่าง ไลน์ เองเนี่ยก็มีการลงทุนตรงนี้ ถามว่าเมืองไทยที่วันนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มอ่ะมีไหม แต่ก่อนมีนะครับจำได้ไหมครับ มี Agoda Agoda แต่ก่อนเป็นของคนไทยนะครับ วันนี้ Agoda ขายไปให้เมืองนอกแล้วนะครับ เพราะถามว่าตอนนี้แพลตฟอร์มในเมืองไทยเนี่ยมีไหม มีแต่อาจจะไม่ค่อยดัง และอาจจะไม่ใช่เป็น global business ที่เกิดขึ้น เพราะ เอส เอ็ม อี ที่จะโตได้เนี่ย ตอนนี้ก็จะมีปัญหา เพราะแพลตฟอร์มเนี่ยมันต้องมีการลงทุนในเครื่องใน supply ที่ค่อนข้างเยอะ เพราะเมืองไทยเราเนี่ยเลยไม่ค่อยมี stage ที่ สาม มากนัก ก็มีการ mark up ไปสู่ stage ที่ สี่ เลยเขาเรียก ecosystem นี่แหละคือที่มาที่ไปว่าทำไมเนี่ยผมต้องพูดเรื่อง Blockchain เพราะว่าวันนี้เนี่ยคำว่า ecosystem เนี่ยมันเกิดขึ้นทำให้ผมบอกเลยนะ นักศึกษาทุกท่าน เอส เอ็ม อี ทุกท่าน ผู้ประกอบการที่เป็นเลเวลใหญ่ทุกท่าน ต้องรู้จัก bitkub ถูกไหมครับ bitkub เนี่ยเป็นการเอา Blockchain เข้ามาใช้แล้วมี Ecosystem ของตัวเอง ชื่อ Eco ว่า Cub แล้วหลายคนอาจจะจะรู้ตัวตัว Cub Network ของเขา หลายคนอาจจะรู้บาง Ecosystem ที่ค่อนข้างดังตอนนี้อย่างเช่น JFIN นะครับหรือ Six Network นะครับอันนี้คือ Ecosystem ข้อดีของ Ecosystem ที่ผมจะบอกว่าทุกท่านเนี่ยควรจะมาดูตรงนี้ แล้วต้องเข้าใจเรื่อง Blockchain คืออะไร แต่ก่อนทำธุรกิจคุณต้องใช้เงินเยอะๆ ถูกไหมครับ Ecosystem เนี่ยเป็นโอกาสของ SME เลย เพราะคุณสามารถออกเหรียญก็ได้ เอาผมยกตัวอย่างนะ ผมถ้าผมจะทำแพลตฟอร์มอันหนึ่ง ผมต้องไประดมทุน อาจจะเป็นใช้เรื่องของ crowdfunding หรือเป็นระดมทุนเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นจะเข้าตลาดหรือไปขอคุณพ่อคุณแม่ขอเพื่อนมาระดมทุนในบริษัทของตัวเอง ปัญหาคืออะไรครับ เงินมันต้องใช้เยอะมาก แล้วเวลาเติบโตเนี่ยมันเติบโตได้เฉพาะ local แต่คุณลองคิดนะครับ ถ้าเกิดคุณมี Ecosystem แล้วคุณใช้ Blockchain Blockchain เนี่ยมันเป็นการเชื่อมต่อธุรกิจที่เป็น asset นะครับระหว่าง worldwide เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้นะครับ แต่ผมอยากให้เข้าใจตรงนี้ก่อนว่า Blockchain เนี่ยคือโอกาสเลย มีคนไทยหลายคนนะครับ ที่วันนี้เนี่ยเปิดขึ้นมา มีเหรียญหลายเหรียญที่เปิดขึ้นมานะครับ โดยใช้ Ecosystem สามารถระดมทุนได้เป็นร้อยร้อยล้านเลยนะครับ ซึ่งอย่างอย่างของในคริปโตไมเองก็มีนะครับ มีหลายเจ้านะครับ แต่นี้ผมไม่อยากไม่อยากจะพูดตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดทีหลังนะครับ เอาเป็น step ไปก่อน เพราะอันนี้คือสิ่งที่บอกว่าถ้าคุณรู้ว่า Ecosystem คืออะไร คุณจะสามารถระดมทุนระดับโลกได้เลย ระดับพันล้านหมื่นล้านเนี่ยง่ายมาก เพราะอันนี้เป็นอันหนึ่ง แต่ถามว่าง่ายสำหรับคนไทยไหมง่าย แต่คู่แข่งเยอะไหม ถ้าง่ายสำหรับคนไทยก็ต้องง่ายสำหรับคนทั่วโลกด้วยถูกไหมครับ เพราะคู่แข่งก็ยิ่งเยอะเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งต้องเข้าใจก่อนนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ที่เขา prediction อันนี้มาจาก research นะครับ ว่ามันจะมาแน่ ๆ คือ exponential operation system เดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้ว่ามันเป็นยังไง คืออันสุดท้ายเนี่ยมันจะเหมือนกับเปรียบเทียบว่าคุณเป็นเรื่องของอแต่ก่อนเนี่ยเวลาคุณจะใช้ซอฟต์แวร์ คุณต้องใช้ Microsoft คุณต้องใช้ Google โอ เอส หรือว่าคุณต้องใช้ โอ เอส อื่น ๆ ที่เป็น Android แล้วคุณลองคิดนะ ถ้าวันดีคืนดีเนี่ย Operation ตัวนี้มันสามารถทำเป็น exponential ได้ ทุกคนใช้ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะ Android อย่างเดียว Apple อย่างเดียว iOS อย่างเดียว แล้วมันสามารถใช้ได้กับทุกอย่าง คุณเอาแค่จุดศูนย์หนึ่งเซนหรือจุดศูนย์หนึ่งสตางค์จากทุกคนที่ใช้ของคุณเนี่ย คุณก็เป็นอภิอภิมหาเศรษฐีแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เมืองไทยเนี่ย แพลตฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยมีข้ามมาที่ Eco เลย ซึ่ง Eco เนี่ยผมให้แนะนำให้ไปดู สาม เจ้า คือ JFIN Six Network แล้วก็ Kub คือ bitkub นั่นเองนะครับ อาจจะมีเจ้าอื่นนะครับ แต่ไม่ได้พูดถึง แต่นี่คือเจ้าที่เรียกว่าดังแล้ว แล้วก็เมืองนอกเนี่ยหลายเจ้าก็เริ่มจะไป operate exponential operating system นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมาเมื่อไหร่ จะมาเมื่อมี Meta Meta คือการเชื่อมโลกของออนไลน์กับออฟไลน์เข้ามาด้วยกัน เพราะฉะนั้นภาพนี้นะครับจำให้ได้เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ จำเป็นต้องจดไว้นะครับ ถ้าคุณอยากมองอีก สิบ ปีข้างหน้า ภาพนี้สำคัญที่สุด โอเค อันนี้มาให้ดูแพลตฟอร์ม ผมลงลึกนิดนึงนะครับ ว่าแพลตฟอร์มทั่วโลกมันมีอะไรบ้าง นะครับ ก็เห็นชัดๆนะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่ที่เขียนไว้ อันนี้ผมไม่ลงลึกนะครับ เพราะเดี๋ยวจะเวลาจะไม่ทัน เดี๋ยวจะไปลงตัว Blockchain เยอะหน่อย นะครับ ตัวอันนี้อยากให้ดูนะครับ หลายท่าน อาจจะเดี๋ยวช่วยกด อันนี้ผมต้องกดยังไงครับ อ่ะ เปิดเลย อันนี้คือ ห้าจี นะครับ แต่มันเป็นภาพรวม ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รบกวนดูนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเกิดคนที่ฟังอยู่ใน Facebook นะครับ ก็จะเห็นนะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ สอง ปีที่แล้วที่เขา prediction ไม่ใช่วันนี้นะครับ วันนี้ไปกว่านี้แล้วนะ นะครับ แต่ถามว่าทำไมถึงมันไม่มี เพราะช่วง สอง ปีนี้มันอยู่ในโควิด ทุกคนก็อาจจะไม่ได้ develop ไปในทางนั้นทั้งหมดนะครับ แต่เนี้ยคุณลองคิดดูนะ ณ วันนี้ Technology ห้าจี มันใช้กันแพร่หลาย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับ โดรนที่ผมพูด บังคับเรื่องของการเกษตรนะครับ แล้วก็เรื่องของหน้าจอเห็นไหม communication พอ ห้าจี เข้ามาเนี่ย Technology มันเข้าหมด เพราะฉะนั้นคุณลองคิดนะ ถ้ากดคุณไม่ใช้ Technology เหล่านี้เลย บริษัทของคุณหรือร้านของคุณเนี่ยจะส่งของหรือทำอาหาร วันนี้เนี่ยสามารถทำอยู่ที่ไหนก็ได้ ส่งที่ไหนก็ได้ตลอดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ translate นะครับ สังเกตนะครับ เดินเข้ามาในร้าน นะครับ ก็ดูของสินค้าต่างๆนะครับ อันนี้จะเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็สังเกตเรื่องคนนะ อันนี้สำคัญนะครับ ใครเป็นนักศึกษาเนี่ยต้องระวังนิดนึง อนาคตเนี่ยร้านค้าจะเป็นอย่างนี้เกือบทั้งหมด คนจะหายไปเลย นะครับ เห็นไหมเขาเดินออกจากร้านปุ๊บ มันคิดตังเลย automatic เกิดอะไรขึ้นครับ การคิดตังนี้
Um, excuse me.
นะครับ คนที่เป็นแคชเชียร์ไม่จำเป็นละนะครับ แต่คนที่จัดเรียงของยังต้องเป็นอยู่ เนี่ยครับ translate
Okay, yeah, I'm I'm trying to get here.
อันนี้คือสิ่งที่บอกว่าต่อไปนี้การ communication กับการที่ไปเที่ยว หรือการคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ service เนี่ย มันจะมีผลยังไง นะครับนี่อยากให้ดูตรงนี้ให้จบนะครับ จะได้เห็นภาพทั้งหมด
えー、もうすぐ準備するから。
ที่เห็นเนี่ยมีจริงแล้วทั้งหมดเลยนะครับ
大丈夫だって。
ไม่ใช่ที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวที่
大丈夫じゃないってば。
もうすぐ着くから。
อเมริกาที่เมืองไทยที่จีน
昼過ぎに着くって言ったじゃん。
มีแล้วนะครับ เพียงแต่คุณอาจจะยังไม่เคยลองใช้เพราะว่า
分かってる。
ในช่วงที่โควิด คุณไม่ได้ออกไปเจอในสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้
てか今どこにいんのよ。
นะครับ
ねえ。
ちょっと待って。
อันนี้ยังไม่ยังไม่สุดนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องของ เอ อาร์ เข้ามาด้วยนะครับ อันนี้คือการ
見てよ。
เหมือนกับ Creator ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวดูให้จบนิดนึงนะครับ
すごい綺麗。こうた。
あ、ばあちゃん。
遅かったね。
ごめんごめん。いろいろあってさ。
どうしたの急に。
え？っていうかさ、腹減ったばあちゃん。なんか作ってよ。こっちこっち。
คือถ้าพูดถึง Metaverse เนี่ยคนคิดไม่ออกเนี่ยลองดูภาพนี้นะครับเนี่ยเขาใส่แว่น วี อาร์ นะครับ แล้วมันจะเห็นภาพขึ้นมาอย่างเงี้ย ถามว่า เอ อาร์ กับ วี อาร์ ไหนมาก่อนนะครับก็คง เอ อาร์ มาก่อน วี อาร์ มาทีหลัง นะครับคงจะเป็นอย่างที่เห็นในนี้ก่อนนะครับในประมาณห้าปีที่จะถึง แล้วอีกประมาณสัก หกเจ็ด ปีให้ให้หลังข้างหน้าก็จะเป็น วี อาร์ ทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่มันมาจริงๆเลยนะผมอยากให้เห็นจริงๆก็เลย อยากให้ดูตรงนี้จบก่อนที่ผมจะไปที่เหลือจะได้มองเห็นว่า อะไรคือสิ่งที่มันใกล้ตัวแล้วมันมันมันเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ
おめでとう。
แล้ว คิดว่าประมาณกลางปีนี้ตัว หกจี น่าจะมาเมืองไทย นะครับเพราะฉะนั้นก็เร็วๆนี้ก็คงคงจะมีหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ จริงๆถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้เนี่ยคือเรื่องนี้จริงๆปกติเนี่ย ผมจะมีบอกให้ด้วยว่ากี่ปีที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป นะครับเอาเป็นว่าสรุปณวันนี้นะครับ เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะครับที่จะกระทบกับ business model ที่เราสร้างทั้งหมดเนี่ย ถ้าวันนี้คุณไม่สามารถทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จภายในห้าปีนะครับไม่ต้องคิดแล้วนะครับก็คือเลิกทำไปได้เลยเพราะคุณจะมีคู่แข่ง อันนี้เป็นภาพสไลด์ที่เราบอกว่า ecosystem เป็นยังไง ตัวที่มี ecosystem ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้คือ WhatsApp นะครับก็ไปดูเลย WhatsApp มีทุกอย่าง คุณจะไปทำเรื่องของ อ กินข้าว ซื้อของ สั่งของมาที่บ้าน หาคนมาทำความสะอาดบ้านเช่าบ้านซื้อหนังสือมีครบทุกอย่างอะไรที่คุณนึกออกใน service ทั้งหมดมีใน WeChat แล้วคุณลองคิดดูนะถ้า Ecosystem อย่างเงี้ย มาเกิดในเมืองไทยจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ อีกอันนึงเนี่ย อันนี้ก็คือ Eco ที่ผมกำลังจะบอกว่าทั่วโลกแต่ Eco เนี่ยตอนนี้มันจะเริ่มกลับไปเป็น Ecosystem ที่มันเน้นเรื่อง Blockchain เพราะค่าใช้จ่ายในการที่ใช้แอป กับใช้เทคโนโลยีที่เป็น Blockchain เนี่ยมันมันต่างกันเยอะ นะครับเพราะฉะนั้น Eco ที่เป็น Blockchain เนี่ยมันจะมาค่อนข้างแรงกว่า นะครับ อันนี้อยากให้เห็นนะครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยจำได้ไหมครับ ประมาณ ปลายปลายปีเนี่ย Facebook ก็ออกมาพูดเลยนะครับ ว่าต่อไปนี้ผมจะเปลี่ยนตัวเองจากโซเชียลเน็ตเวิร์ก ซึ่งโซเชียลเน็ตเวิร์กคือแพลตฟอร์ม เข้ามาสู่ Meta Meta ก็คือ Ecosystem เพราะถ้าเห็นนะครับธุรกิจทั้งหมดมันเปลี่ยนไปแล้ว มันเปลี่ยนไปจากการที่คุณเป็นแพลตฟอร์ม ขึ้นมาที่ Eco และถามว่าอะไรมาช่วยเร่งปฏิกิริยาในการเปลี่ยน ถ้าดูอย่างในรูปนะครับ เห็นรูปทางซ้ายนะครับ เป็นรูปคล้ายๆเครื่องนะครับ เครื่องนี้ นะครับคือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Quantum Computing นะครับ คือปัญหาของการที่แต่ก่อนเนี่ยโลกมันเปลี่ยนช้าเนี่ยเพราะเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่มีความเร็วเพียงพอ network ไม่มีความเร็วเพียงพอ การ ที่จะ operate ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยาก วันนี้เนี่ย ตัว Quantum Computing เนี่ยไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะครับ ถามว่า concept ง่ายๆของ Quantum Computing ที่คุณจะรู้คืออะไรนะครับ อันแรกเลยนะครับ คอมพิวเตอร์ปกติเวลาคุณ run โปรแกรมอะไรก็ตามมันเป็นศูนย์กับหนึ่งถูกไหมครับ Quantum Computing คือศูนย์กับหนึ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกัน จำ concept ง่ายๆเลยนะครับ คุณลองคิดนะ ถ้าคุณศูนย์คุณก็ต้องเดาว่าตัวต่อไปจะเป็นหนึ่งถูกไหมครับ แต่ถ้าวันนี้ศูนย์กับหนึ่งมันเกิดขึ้นพร้อมกัน potential ในการเกิดซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะเร็วแค่ไหนครับ มันแค่คุณยังไม่ทันคิดเลย มันก็เกิดขึ้นมาได้เลย เพราะเนี่ยมันก็คือสิ่งที่มันจะช่วยสนับสนุนกับสิ่งที่เป็น Technology ที่กำลังจะมาก็คือ Blockchain นั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่า Blockchain ตอนนี้มันถึงเลเวลไหนแล้วนะครับ มันถึง tier สาม tier สี่แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไปดูนะครับ อย่าเพิ่งสนใจคำพูดผมตรงนี้มากนัก เพราะว่าบางศัพท์เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่า Blockchain คืออะไรนะครับ โอเค ผมอยากให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้อยากให้ดูเลย อันนี้จะมา ฆ่าคนที่เป็นเขาเรียก creator กับดาราที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อันนี้คือ เอ ไอ นะครับ ถ้าเห็นนะครับอันนี้ไม่ใช่คนนะครับ สามารถออกงานได้ทุกที่ อย่างสมมติอยากได้ตัวดรซิดนีย์เนี่ยที่อยู่ใน TikTok เนี่ย คุณสามารถ duplicate ตัวนี้นะครับ ออกไปในทุกที่ได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ บอกเลยนะครับว่ามันมาแล้วนะครับ แล้วก็มันมาค่อนข้างเร็วด้วยนะครับ แล้วก็มีในเมืองไทยก็เริ่มมีแล้วนะครับ มีหลายตัวที่ที่เขากำลังทำตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพราะถ้าคุณดูนะครับ คุณจะเข้าใจหมดแล้วว่าตอนนี้ภาพทั้งหมดเป็นยังไงนะครับ นี่เราพูดมาตั้งนานนะ ยังไม่เข้าเรื่องของ Blockchain เลย แต่ถ้าเกิดทุกท่านเข้าใจทั้งหมดก่อนว่า ธุรกิจ นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไง คุณจะชอบตรงนี้นะครับ
เป็นวัยรุ่นต้องเจออะไรบ้าง เรียน เล่น แชท เมา
พักก่อน ถ้าคุณคิดอย่างนั้น คุณลืมมันไปได้เลย มาเรียนให้สนุก มาเล่นให้มีสาระ มาแชทให้ได้เงิน มาเมาให้ได้งาน มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ บ้านแห่งการเรียนรู้ ที่ที่จะสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่ๆ ให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ
รู้แล้วใช่ไหมล่ะ ชีวิตวัยรุ่นมีอะไรให้ทำอีกเยอะ